มาจ้ามาจ้าคลิปนี้เรามาทำอาหารกันดีกว่านะคะ ไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ วันนี้พี่อุ๋ยจะมาผัดข้าวกล้องค่ะ เอามาผัดละค่ะ เพราะว่ามีข้าวกล้องเหลืออยู่ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี เอามาผัดทำข้าวผัดดีกว่า พร้อมกับใส่หมูใส่ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละจ้า นี่ก็เป็นแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ฟักทองเอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ฟักทองซอยชิ้นใหญ่กว่าแครอทแล้วก็หอมใหญ่หน่อยเนาะเพราะว่ามันเละและก็สุกไวค่ะ มาค่ะมาค่ะ ก็เริ่มจากตั้งกระทะเสร็จก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้แหละจ้า ตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเมื่อกี้ค่ะจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ วันนี้พี่อุ๋ยขอเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มันจะได้กัดได้เคี้ยวได้ง่ายๆไงคะผัดหมูไปให้หมูสุกๆเหลืองๆหน่อย ก็ตามไปด้วยต้นหอม ไม่ใช่ค่ะ หัวหอมค่ะหัวหอมแล้วก็แครอทที่เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้ละค่ะสวนะคะ ผู้สูงวัยก็ต้องกินเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะ <laughs> ใครเป็นเหมือนพี่อุ๋ยบ้าง ชิ้นใหญ่เนี่ยมันจะเคี้ยวยากแล้วมันก็จะย่อยยากไงคะทุกคน ตามสภาพร่างกายค่ะ จากนั้นพอเริ่มสุกแล้วก็ใส่ฟักทองตามลงไปเลยจ้า ฟักทองเพิ่มสีสัน เพิ่มความอร่อยค่ะ ตามไปด้วยไข่ค่ะ ไข่หนึ่งฟองสองฟองก็แล้วแต่เรานะคะ วันนี้พี่อุ๋ยเหลือไข่ในตู้เย็นฟองเดียวค่ะ ใส่ไปแบบนี้แล้วก็คนอย่าให้มันเละมากค่ะ แบบนี้พอไข่เริ่มจะสุกแล้วก็ใส่ข้าวตามไปเลยจ้า ข้าวกล้องค่ะข้าวกล้องเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้แล้วก็รีบคนค่ะ คนผัดผัดกุ๊กกุ๊กไปแบบนี้แหละค่ะ ให้มันเข้ากันแล้วก็ให้มันสุกนะคะ สุกแบบไหนก็ให้มันแห้งๆอะค่ะ ยิ่งแห้งเยอะก็ยิ่งดีค่ะ ข้าวผัดที่มันแห้งๆมันไม่อมน้ำมัน ดีต่อสุขภาพค่ะพี่อุ๋ยว่าอย่างนั้นนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ไปนี่หน่อยนี่หน่อยนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเยอะค่ะเสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะสองสามหยอกก็ใส่ไปค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะขาดไม่ได้เดี๋ยวเป็นแซ่บไม่นัวค่ะนิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ทุกคนตัดความเค็มนะคะ เพิ่มความหวานไปนิดนึงเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดคลุกเคล้าจนแห้งค่ะ ตกแต่งใส่จานแบบนี้แล้วก็ดาวไข่ดาวสักฟองค่ะ โปะแบบนี้เพิ่มแตงกวากินคู่กันไปอีกหน่อยนึง ว้าว ทานคู่กับน้ำพริกน้ำปลาใส่มะนาวนิดนึง หรือใครมีหมูมีไก่ที่เราทอดไว้จะกินคู่กับข้าวผัดอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มรสชาติอีกหน่อยนึงก็ได้นะคะ แค่เนี้ยก็อิ่มท้องแล้วจ้า มามาเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ